พรรคเพื่อไทยนะคะยืนยันค่ะพร้อมที่จะซักฟอกรัฐบาลอนุทินนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ข้อมูลแน่นค่ะเตรียมซัดนายกเลยรวมไปถึงมีประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถามว่าจะสามารถกู้ศรัทธาพรรคเพื่อไทยอย่างไรทางด้านโฆษกพรรคนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดแคนดิเดตนายกเพื่อกู้ศรัทธาค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ผลลัพธ์ของการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพก็คือประเทศอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นอกจากเผชิญหน้ากับกัมพูชาแล้วยังเจอกับแรงกดดันจากอเมริกาอีกด้วย ทั้งที่สามารถรับมือสถานการณ์ให้ได้ดีกว่านี้ โดยไม่ขยายประเด็นเปิดช่องให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้บางฝ่ายอาจจะไม่เห็นด้วยกับท่าทีของสหรัฐ แต่ข้อเท็จจริงก็คือมูลค่าการค้าระหว่างประเทศกว่า 3 ล้านล้านบาท สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่คือชีวิตพี่น้องประชาชนจำนวนมากหลายสิบล้านคนที่จะได้รับผลกระทบ เราทุกคนมีความรักชาติเหมือนกันได้ แต่วิธีการบริหารที่แตกต่างกัน จะนำมาพึ่งความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินได้ พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีสิทธิ และรัฐบาลไทยมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงสิทธิในการตอบโต้อย่างมีสัดส่วน เมื่อประเทศถูกรุกล้ำ และเราได้ดำเนินการบนรากฐานความคิดนั้นมาตลอด โดยที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยได้ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ตอบโต้ผู้รุกล้ำอธิปไตยและสร้างความเสียหายพี่น้องประชาชนไทย เมื่อต้องใช้กำลังเราก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเหมาะสมจนเป็นที่ประจักษ์ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการบริหารจัดการของรัฐบาลนี้ ตั้งแต่คำพูดที่สับสนไม่มีวุฒิภาวะของนายกทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทย หรือบางคำอาจจะนำไปสู่การเสียดินแดน ผลักพันธมิตรออกห่าง ไม่สนใจหาแนวร่วมทางการทูตจนเราเสียเปรียบในกรอบทวิภาคีและพยุภาคี ปล่อยให้กัมพูชาติดต่อมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาได้ก่อนเรา ส่วนฝ่ายเรานั่งรอให้เขาติดต่อมา พรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุ ให้นายกรัฐมนตรีเร่งพูดคุยกับสหรัฐจีนและมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ผลักดันและสักขีพยานในปฏิญญาสันติภาพและข้อตกลงหยุดยิง และใช้กรอบกลไกนานาชาติต่างๆ เพื่อนำข้อมูลของประเทศเราออกไปก่อน แสดงให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรง แต่เป็นกัมพูชาที่เป็นคนฉีกกติกา ใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมกดดันกัมพูชาเหมือนที่เราเคยทำ พรรคเพื่อไทยขอตั้งคำถามนี้ไปถึงพี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า สิ่งที่รัฐบาลนี้ได้กระทำนับเป็นความผิดพลาดเพียงพอที่จะไว้วางใจให้บริหารต่อไป
ประเด็นหลักๆเลยนะครับ ทางโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแน่นอน แล้วก็เป้าหลักเนี่ยจะอยู่ที่นายกอนุทินแถมบอกว่าคุณจุลพันธ์หัวหน้าพรรคเขาไปคุยกับพรรคประชาชนมาเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ